การทดสอบเสาเข็ม seismic test นะครับเป็นการทดสอบความสมบูรณ์ของเสาเข็มนะครับได้ทั้งเสาเข็มตอกและเสาเข็มเจาะนะครับแต่เสาเข็มตอกเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะ รับรองผลที่ท่อนแรกท่อนเดียวนะครับ การทดสอบเนี่ย2ท่อนต่อเนี่ยพอเป็นไปได้นะครับแต่พอเป็น3ท่อนหรือเสาเข็มไมโครพายที่มีรอยต่อทุกเมตร50เนี่ยจะทดสอบไม่ได้นะครับ อันนี้เราเริ่มดำเนินการทดสอบ เสาเข็มตอกนะครับอันนี้ความยาวอยู่ที่9หรือ10เมตรนะครับอยู่ในโซนของอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี กราฟที่แสดงความยาวของเสาเข็มค่อนข้างจะชัดเจนมากนะครับค่อนข้างจะแม่นยำมาก ความสมบูรณ์ของเสาเข็มตอกอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมตันนะครับหน้าตัด40คูณ40และ50คูณ50นะครับ ก็สามารถทดสอบได้ค่อนข้างจะแม่นยำเลยนะครับโดยที่หน้าตัด สี่เหลี่ยมหรือหน้าตัด square เนี่ยจะทดสอบและคลื่นออกมาค่อนข้างจะสวยนะครับ การทดสอบของโครงการเนี่ยพบว่าเสาเข็มมีความสมบูรณ์ทุกต้นนะครับ สนใจงานบริการทดสอบเสาเข็ม seismic test นะครับ สามารถติดต่อทางบริษัทได้เลยนะครับ www.aes-service.com ครับ
ต้น27 28